สวัสดีค่ะ มากินตำบักหุ่งวันนี้เบิ่งพี่น้อง มีของดีนะคะ มีของดีค่ะบักมะระ บักมะระ ว้ายไม่ตัดไม่อะไรค่ะ มีผักอีตูพร้อมผักอีตูบ้านเฮาพี่น้อง มา มีขนมจีน มาโซยกันเลยค่ะ ไม่รีรออะไรแล้ว มา คำนี้อยากกินอัน นี่ไหมคะพี่น้อง แบบ เอาหน่วยใดดีหน่วยนี้เนาะ มา เอาแบบโพดโพบักโม่บักแตงก่อนนะ คือบ้านเพิ่น <laughs> พี่คนไทยปลูกเองค่ะพี่น้อง เม็ดก็ยังบ่ทัน เม็ดยังไม่ทันได้นั่นเลยนะ ไม่ขม มาลองอันนี้มัน ม่วน ม่วนผักอีตู สะอ่อนพี่น้องสะอ่อน ก็เลยอยากกินแบบนี้ มาจวด อือหือ แซ่บ มาก จวด ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรเลย จัด สุดยอด คงจะไม่กินหมดดอกค่ะสองหน่วย ผักอีตู แกง กินกับอันขนมจีนน้ำยาก็สิแซ่บ บ่รู้ว่า กินเม็ดมันจะเป็นอะไรไหมแต่ว่ากินไปแล้วค่ะ แซ่บหลายแซ่บว่า อย่าบ่เผ็ดนะคะพี่น้องเผ็ดอยู่เด้ มาจวด คำใหญ่ๆ มันจั่งแซ่บ มาค่ะพี่น้อง ผักสดๆ พี่คนไทยปลูกเองนะคะ ขมพออำลำอยู่ไหมพี่น้อง แซ่บ มีแต่แนวเผ็ดๆ เด้อ ผักอีตู่กับเผ็ด <laughs> ไม่เป็นไร มักเผ็ด ตายบ่เอาเรื่อง คนชอบเผ็ดเนาะพี่น้อง พริกขี้หนู พริกสวน มีหมดค่ะพี่น้อง บักหุ่งกะเหิมๆ จักหน่อยค่ะ บ่หลาย บ่ได้เหิมหลาย ทำอะไรกินดี ต้มแบบจืดมะระบ่ พี่น้อง มันคือเอียง แดงๆ เรียบร้อย ผักอีตู่หอมหอม แซ่บอ่อน อยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ย สะออนค่ะ ซื้อเพิ่นที่มาจากเมืองไทยค่ะพี่น้อง ก็บ่ค่อยหอมปานใดเด้อค่ะ แต่ก็พอแก้ขัด แต่ว่ากินกับตำบักหุ่งนี่ก็สุดยอด ตำบักหุ่งหมดนี้ปลาเลยพี่น้อง มา จวด สำหรับคลิปนี้ แซ่บ สุดยอด หอม ผัก ปลูกเอง ปลูกเอง ปลูกไปเลยแต่บักหุ่งค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ